สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ จากคัมภีร์ทางพุทธศาสนามาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระโลสกกติสะค่ะ คือความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าท่านเนี่ยบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเลยนะคะ เป็นพระอรหันต์แต่ชีวิตกลับ ตรงกันข้ามมากๆ คือขัดสนมีลาภสักการะน้อยอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับผม ซึ่งมันก็ทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ คนที่ปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยทำไมชีวิตทางโลกยังดูยากลำบากขนาดนี้ได้
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เราจะมาคุยกันโดยอ้างอิงจากอรรถกถาโลสกชาดกนะคะ ก็คือเป็นคัมภีร์ที่มาขยายความเล่าเบื้องหลังให้เราเข้าใจมากขึ้น
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองมาพิจารณาดูนะครับว่ากลไกของกรรมตามเรื่องนี้เนี่ยมันทำงานซับซ้อนยังไง การกระทำในอดีตชาติส่งผลต่อปัจจุบันยังไง โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภเรื่องอุปสรรคต่างๆ แม้ว่าจะบรรลุธรรมแล้วก็ตาม
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่ชีวิตในชาติปัจจุบันของท่านก่อนเลยนะคะ ท่านเกิดในหมู่บ้านชาวประมง แต่ เหมือนกับว่าพอท่านเกิดมาก็เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
ครับ อย่างเช่น หาปลาในแม่น้ำก็หาไม่ได้เลยนะครับ หมู่บ้านที่อยู่ก็ไฟไหม้ตั้ง7ครั้งเนี่ย
โห7 ครั้งเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังโดนทางการปรับอีก7หน จนแบบว่าชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหว สุดท้ายครอบครัวก็เลยถูกขับไล่ไป พ่อแม่ก็ จำใจต้องทิ้งท่านไปเลยครับ
ฟังดูรันทดมากเลยนะคะ ต้องเป็นเด็กขอทานระหกระเหินไป
ใช่ครับ ชีวิตลำบากมาก แต่ก็มีจุดเปลี่ยนนะครับ คือท่านได้ไปพบกับพระสารีบุตร แล้วก็ได้ขอบวชในพระพุทธศาสนา
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ถึงจะบวชแล้วเนี่ย กรรมเก่ามันก็ยังตามมาส่งผลอยู่ดีนะครับ ท่านก็ยังคงเป็นผู้มีลาภน้อยมากๆอยู่ดี
ยังไงคะ หมายถึงตอนบิณฑบาตเหรอคะ
ครับ เวลาออกบิณฑบาตเนี่ยแทบจะไม่มีใครอยากใส่บาตรท่านเลย หรือถ้ามีคนใส่ นิดเดียวบาตรก็ดูเหมือนจะเต็มแล้ว คือได้อาหารมาแค่พอประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้นเองครับ
โห ขนาดบวชแล้วปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วอะไรคือสาเหตุคะ ทำไมชีวิตท่านถึงต้อง ลำบากขนาดนี้
ครับ คือตามท้องเรื่องเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือความขัดสนทั้งหมดนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ มันเป็นผลโดยตรงเลยจากกรรมในอดีตชาติ
อดีตชาติ
ครับ ต้องย้อนกลับไปในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนู่นเลยครับ
เล่าเลยค่ะอยากฟังแล้วค่ะ
ในชาตินั้นนะครับ ท่านไม่ได้เกิดเป็นคนธรรมดา แต่เกิดเป็นพระเหมือนกัน แถมมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งเลยนะครับ
เอ้าเป็นถึงเจ้าอาวาสเลย
ครับ แล้วท่านก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ด้วยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ด้วย
อือหือ ดูดีมากๆเลยนี่คะ แล้วไปทำอะไรผิดพลาดเหรอคะ
ปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่มีพระอาคันตุกะรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระอรหันต์นะครับ เดินทางมาขอพักที่วัด ทีนี้มีอุบาสกคนสำคัญของวัดเนี่ย เกิดความเลื่อมใสในพระอาคันตุกะรูปนี้มาก
อ๋อ แล้วเจ้าอาวาสก็เลย ไม่พอใจเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เกิดความรู้สึกอิจฉาริษยาขึ้นมาในใจ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง อุบาสกคนเดิมเนี่ยเขาเตรียมข้าวปายัสอย่างดีเลย ฝากท่านเจ้าอาวาสไปถวายพระอาคันตุกะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ ไม่อยากให้พระรูปนั้นอยู่ต่อ เกิดความหึงหวงในลาภสักการะ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยไม่ได้เอาไปถวายครับ แต่เอาไปเททิ้งในกองไฟแทน
ฮะ เอาไปเททิ้งเลยเหรอคะ
ครับผม การขัดขวางลาภของผู้อื่นด้วยจิตที่ขุ่นมัวแบบนี้แหละครับ คือต้นเหตุของวิบากกรรมอันหนักหน่วงที่ตามมาทั้งหมด
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แค่การกระทำครั้งเดียวนี่ ผลมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
รุนแรงมากๆครับ แล้วก็ยาวนานด้วยนะครับ คือหลังจากสิ้นชีวิตในชาตินั้นเนี่ย ท่านต้องไปเกิดในนรกก่อนเลย
ค่ะ
พอพ้นจากนรกก็ยังไม่จบนะครับ มาเกิดเป็นยักษ์อดอยากหิวโหยตั้ง 500 ชาติเนี่ย ได้กินรกที่คนทิ้ง อิ่มท้องแค่วันเดียวก่อนตาย
โห500ชาติ แล้วก็ยังไงต่อคะ
แล้วก็ไปเกิดเป็นสุนัขผอมโซอีก 500 ชาติครับ คราวนี้ก็ได้กินแค่อาเจียน อิ่มวันเดียวเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีชาติที่เป็นมนุษย์ชื่อมิตรพินทุกะอีกใช่ไหมคะ ที่แบบนำความวิบัติมาให้อีก
ถูกต้องครับ พอเกิดเป็นมนุษย์ชีวิตก็ยังลำเค็ญเหมือนเดิม เป็นคนนำความวิบัติมาให้คนรอบข้าง จนถูกขับไล่ตกทะเลไปเจอเรื่องราวต่างๆ อีกมากมาย แต่ก็ ไม่ค่อยเชื่อฟังคำเตือน สุดท้ายก็วนกลับมาเจอความทุกข์ยาก ถูกจับกุมอะไรแบบนี้ครับ
อืม ถ้าเราเชื่อมโยงดูเนี่ย ความอดอยากความลำบากในแต่ละชาติ มันมาจากเหตุเดียวกันเลย คือการเทอาหารทิ้งในชาตินั้นเนาะ
ใช่ครับ กรรมนี้ให้ผลตรงไปตรงมาอย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ
แต่ค่ะ แต่มีประเด็นที่คาใจมากๆเลย คือแม้ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆมาขนาดนี้ ผ่านความทุกข์ยากมามาก ในชาติสุดท้ายท่านกลับบรรลุอรหัตผลได้สำเร็จ อันนี้สิคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ทั้งที่วิบากกรรมเรื่องความขัดสนก็ยังส่งผลอยู่แท้
ครับ ตรงนี้แหละครับคือความซับซ้อนและน่าพิจารณามาก ๆ ของเรื่องกรรม คือต้องไม่ลืมว่า แม้ในชาติที่เป็นเจ้าอาวาสขี้อิจฉานะครับ ท่านไม่ได้ทำแต่กรรมไม่ดีอย่างเดียว
ๆอ๋อค่ะ
ท่านยังคงรักษาศีลอย่างดีมาตลอด และที่สำคัญมาก ๆ คือ ท่านได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
อ๋อมีด้านดีอยู่ด้วย
ครับผม ผลบุญจากการรักษาศีล และก็การเจริญวิปัสสนานี่แหละครับ ที่มันเป็นปัจจัยสำคัญ เป็นกำลังส่งให้ท่านสามารถบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ได้ในชาติสุดท้ายนี่เอง
แม้ว่าผลของกรรมเก่าเรื่องการขัดลาภจะยังส่งผลอยู่
ใช่ครับ ผลกรรมเก่าจากการขัดลาภก็ยังส่งผลให้ท่านเป็นผู้มีลาภน้อยเหมือนเดิม แต่มันไม่ได้ไปหักล้างผลบุญจากการปฏิบัติธรรมไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ากรรมดีกรรมชั่ว มันให้ผลแยกส่วนกันได้ แม้ในชีวิตเดียวกันเนาะ การขัดลาภก็นำมาซึ่งความขัดสนไป ส่วนการปฏิบัติธรรมก็นำไปสู่การบรรลุธรรม โห ซับซ้อนแต่ก็ตรงไปตรงมาจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ เรื่องของพระโลสกติสะนี่จึงเป็นอุทาหรณ์ที่ ชัดเจนมากๆเลยนะครับ แสดงให้เห็นผลของกรรมที่ตามข้ามภพข้ามชาติ ทางด้านลบ คือความทุกข์ยากลำบากที่เกิดจากความอิจฉาการทำลายลาภคนอื่น แล้วก็ด้านบวกคือการบรรลุธรรม ซึ่งเป็นผลจากการปฏิบัติในอดีต มันแสดงให้เห็นว่ากรรมแต่ละอย่างมันก็ให้ผลของมันเองนะครับ
ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วสุดท้ายเรื่องราวของพระโลสกทิสะเถระ ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับมุมมองที่เรามีต่อคนอื่นๆเนาะ
ครับ
คือความสำเร็จภายนอก ความร่ำรวย ความสุขสบายที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะท้อนคุณธรรม หรือว่าระดับจิตใจข้างในเสมอไปก็ได้นะคะ
อืม จริงครับ
แล้วในทางกลับกัน ความทุกข์ยาก ความลำบากที่เราเห็น ก็อาจจะไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเขาไม่มีความดีงามอยู่ข้างในเลยก็ได้ และแบบนี้มันมีมุมมองหรือสมมุติฐานอะไรอีกบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความสำเร็จความล้มเหลวในชีวิต ที่เรื่องนี้ชวนให้เราลองกลับมาคิดทบทวนกันใหม่ดู